วันนี้นะคะจะพาไปตามรอยสายน้ำพระราชฤทัยงานศิลปาชีพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอีกหนึ่งแนวพระราชดำริที่ได้พระราชทานให้กับชาวแม่ฮ่องสอนได้นำสิ่งที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการสร้างรายได้ประกอบอาชีพที่ยั่งยืนจนเป็นที่ยอมรับในปัจจุบันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าราษฎรกลุ่มนี้ได้นำแนวพระราชดำริไปสานต่อให้เข้มแข็งได้อย่างไรไปเลยค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อกะเหรี่ยงจริงๆนะ เสื้อกะเหรี่ยงโปค่ะ อันโน้นสวยมากเลย แต่ให้สีเก๋ๆอู้สีนี้ฉันก็ชอบ สีนี้ยังไม่มีเลยนะ สีนี้ก็สวย ฝรั่งคงชอบมาก จะให้ทุนเขาทอ จะจ้างให้เขาทอ
จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านแม่ปางอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน แสดงให้เห็นถึงแรงบันดาลพระราชฤทัยที่ทำให้ทรงทุ่มเทพระวรกายพระราชฤทัยและพระราชทรัพย์อย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สี่สิบ ปีของการฟื้นฟูอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้กลายมาเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้เลี้ยงชีวิตราษฎรมีศักดิ์ศรีของความเป็นพลเมืองไทยอยู่อย่างเท่าเทียมกันในฐานะราษฎรของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ประชากรส่วนใหญ่จะประกอบไปด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆทรงดำเนินพระองค์ตามรอยพระยุคลบาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเชื่อมร้อยความรักความสามัคคีปรองดองด้วยงานศิลปาชีพก่อกำเนิดเป็นโครงการศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อสนับสนุนงานหัตถกรรมเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้บรรเทาความทุกข์ยากขาดแคลนของราษฎรโดยโปรดให้ราษฎรชาวไทยภูเขาแต่ละเผ่าได้ฟื้นฟูงานทอผ้างานปักผ้าตามภูมิปัญญาของเผ่าพร้อมกันนั้นยังเป็นการช่วยรักษาภูมิปัญญาและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้ดำรงบนแผ่นดินพ่อเมืองแม่ฮ่องสอน
ขอขอบคุณพระราชินีค่ะที่ท่านเข้ามาส่งเสริมปัจจุบันนี้ทำตลอดปีเลยค่ะ ได้ขายดีได้ส่งไปทุกเดือนเลยค่ะส่งที่ศูนย์ศิลปาชีพไม่ได้ว่างเลยค่ะแต่ละวันก็จัดปักทุกวันทอทุกวันเลยค่ะรู้สึกว่ารายได้ดีพอเพียงในบ้านค่ะ จะไม่ได้กู้เงินหนึ่งล้านจะไม่ได้กู้ธกส เพราะทำผ้านี้ได้ดีค่ะ ไม่ไม่มีหนี้ค่ะไม่เคยกู้เงินที่ไหนค่ะ สบายใจ
เชกเช่นเดียวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบัวทิพย์เสริมประชาและเพื่อนๆซึ่งเป็นราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงหรือชาวปากยอดอกผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณงานพัฒนาอาชีพภายใต้โครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติบ้านป่าปุตำบลผาบ่องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มปากยอค่ะถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเขามีวิถีชีวิตที่อยู่กับธรรมชาติรักป่าไม้เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเนี่ยกลุ่มปากยอหรือชาวกะเหรี่ยงที่ยังคงมีวิถีชีวิตที่ธรรมชาติเราจะไปดูนะคะว่าการทอผ้ากี่เอวเนี่ยเขายังดำเนินการไว้อย่างไรสวัสดีค่ะ ก่อนที่ยังไม่ได้มีการจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านป่าปูเนี่ยเขาทอเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วเหรอคะ
กลุ่มเราที่เคยไปรับเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะก็ได้รับพระราชทานเงินมา กลุ่มผ้าฝ้ายทอมือของบ้านป่าปุก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานเงินมาให้จัดตั้งกลุ่มจากเดิมก็ทอผ้าด้วยกี่เอวนะคะต่อมาก็ได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากเดิมก็ใช้เป็นด้ายที่เป็นสีเคมีตอนหลังมาก็ได้พัฒนาแล้วก็ย้อมด้วยสีธรรมชาติขยายกลุ่มให้มีจำนวนมากขึ้นเพื่อให้ผลิตได้มากๆแล้วก็จำหน่ายให้ในท้องตลาดค่ะ
สีที่ใช้ในการปักลายใช้สีแดงเหลืองขาวเท่านั้นหรือเปล่าคะ
ด้านเดิมจริงๆแล้วมีแค่สามสีเนี้ยค่ะ
แดงเหลือง
ขาวค่ะแล้วก็พื้นพื้นผ้าก็จะเป็นสี
ขาวอืม พื้นดำ
ดำ
ดำค่ะ
แต่อย่างนี้หมายถึงว่าหญิงที่แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วค่ะ
แต่ถ้าละอ่อนเป็นดำแล้ว
อย่างนี้ก็คือเป็นชุดของตั้งแต่เด็กจนถึงหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะจะใส่ชุดขาวอย่างนี้
อืม ที่โพกผมล่ะคะถือว่าเป็นยังไงคะ
โพกผมนี่ก็คือจะเป็นของชนเผ่าเลยอะค่ะเขาจะโพกผมอย่างนี้ให้อบอุ่นในร่างกายด้วยอะค่ะ
ยืนปัก เพราะว่าที่นี่มันอากาศหนาวนะ
ใช่ การทอผ้ากี่เอวก็คือตัวนี้มันจะต้องมีนะคะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวดึงข้างหลังไม่งั้นมันก็จะทอไม่ได้ตัวนี้เราพกพาได้ง่าย
อ่า อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เวลาเราไปสวนระหว่างที่เราพักอะถ้าเราอยากทอแล้วก็เอามาทอได้เพราะว่าผูกกับที่ง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณสมเด็จท่านมากเลยนะคะที่ได้มองเห็นในความ
อืม ค่ะ
เป็นด้านเดิมของชนเผ่าณจุดนี้อะค่ะแล้วก็แบบทำให้ ลูกหลานทุกวันนี้คือไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านไม่ต้องไปลำบากลำบนถึงที่อื่นแล้วก็ทำงานอยู่กับบ้านหรือทุกวันนี้เราอยู่กันแบบความเพียรนะคะ
ด้วยพระราชอุตสาหะในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงติดตามผลงานสนับสนุนด้านการตลาดผ้าทอผ้าปักชาวไทยภูเขาพร้อมพระราชทานขวัญกำลังใจให้กับราษฎรที่ได้มุ่งมั่นในการพัฒนาผลงานของตนด้วยการจัดการประกวดผลงานของเหล่าสมาชิกศิลปาชีพมาอย่างต่อเนื่องจึงทำให้ผ้าทอผ้าปักชาวไทยภูเขากลับมาเป็นงานหัตถกรรมเพิ่มรายได้เลี้ยงชีวิตที่ดีขึ้นให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แน่นอนค่ะเรามาถึงแม่ฮ่องสอนทั้งทีต้องมาอุดหนุนสินค้าหัตถกรรมของชนเผ่าพร้อมเก็บภาพที่ระลึกแต่งตัวเป็นสาวปากยอที่สวยเรียบและเก๋ อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามด้วยการพัฒนาตามวิถีสังคมเมืองก็ทำให้ค่านิยมการแต่งกายประจำเผ่าถูกทดแทนด้วยเสื้อผ้าสมัยใหม่แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ได้ทรงสร้างหลักประกันความมั่นคงในการพัฒนาหัตถศิลป์ภูมิปัญญาของกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยแนวพระราชดำริการพัฒนางานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยรูปแบบสีสันวัสดุที่ทันสมัยให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยสวมใส่สบายๆมีเอกลักษณ์เรียบเก๋ราคาไม่แพงแบบนี้สวยนะคะ
ค่ะ นะคะ ข้างหลังจะเหมือนเสื้อ ค่ะ
สำหรับการตลาดของกลุ่มนะคะก็จะ ส่งขายที่ศูนย์ศิลปาชีพ จังหวัด ในพระบรมราชินูปถัมภ์ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะมาจำหน่ายที่ร้านจำหน่ายของกลุ่ม
วัตถุดิบในการที่ทอผ้าแต่ละตัวเนี่ย
ค่ะจะเป็นพวกนี้ค่ะคืออย่างเป็นเส้นฝ้ายตัวนี้นะคะตัวนี้เราปลูกฝ้ายเองปั่นเองค่ะเดิมแล้วคือเราจะทำเป็นเสื้อที่ใส่อย่างนี้อย่างเดียวค่ะ
คือเป็น เส้นฝ้าย เป็นแบ่งง่ายๆ
ค่ะแบ่งง่ายๆสองชิ้นในส่วนตัวนี้คือเย็บมือทั้งหมดเลยนะคะ
ก็ปัก อันไหนด้านหน้าด้านหลังหรือใส่ทั้งสองด้านโอ้
ได้ทั้งสองด้าน ใช่ค่ะตัวนี้เราเอามาแปรรูป
อันนี้คือการแปรรูป
ค่ะที่ชอบจริงๆเขาจะซื้อใส่กันแต่อย่างเงี้ยถามว่าทุกคนก็ใส่ได้
ชอบใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะจากที่เราทอเป็นเป็นเสื้ออะไรนะคะแต่ชิ้นนี้เราถามว่าเป็นผ้าอเนกประสงค์นะคะคือเราใช้ใช้เป็นผ้าโต๊ะหรือว่าผ้าเตียงก็ได้ชิ้นเนี้ยคลุมไหล่ก็สวยนะคะ
เดี๋ยว นี้ ค่ะ ไหนรู้ลองสิ
ค่ะเราคลุมคลุมไหล่แบบนี้จะมีกระเป๋านะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็มือ
สวย อ่าน่ารักอันนี้น่ารักนี่ชอบนี่ชอบ
ค่ะ ค่ะข้างหลังก็จะเหมือนเสื้อนะคะ
นี่ชอบนะนี่ชอบ
แล้วก็เราจะมีอีกแบบหนึ่งนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ในการพัฒนานานไหมกว่าจะยืนมาถึงจุดนี้ค่ะ
ภูมิใจมากที่สมเด็จพระนางเจ้าได้สนับสนุนกลุ่มของพวกหนูนะคะ
สนับสนุน
จากเดิมที่ว่าทำเป็นแต่แบบสวมใส่กันเนาะแบบดั้งเดิมๆอะค่ะ ก่อนที่เราจะมาแปรรูปเป็นหลากหลายแบบอย่างเงี้ยก็นานพอสมควรค่ะ ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้อะค่ะ ก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยค่ะ
กับความสำเร็จ
สวยสุดยอด
สวยสุดยอด สวัสดีค่ะ และที่เห็นอยู่นี้คือผลผลิตกลุ่มการเกษตรวิสาหกิจชุมชนบ้านป่าปุ ตำบลผาบ่อง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน งานภาคเกษตรกรรมพลิกฟื้นแผ่นดินข้าวบ้านของพ่อเมืองแม่ฮ่องสอน หลักประกันความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับราษฎรของพระองค์ ได้มีข้าวเพียงพอในการบริโภค มีความรู้ต่อยอด แนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จนประสบความสำเร็จด้วยการจัดตั้งเป็นกลุ่มการเกษตรวิสาหกิจชุมชน ความเข้มแข็งของการดำเนินงานในลักษณะสหกรณ์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือวิถีชีวิตของกะเหรี่ยงจะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆ ตามในหลวงตามพ่อหลวงเลยนะคะ คือจะมีทำนาทำไร่อาชีพหลักนะคะทำนาทำไร่ปลูกข้าวเป็นหลักไว้กินเองเหลือขายค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมที่จำหน่ายแล้วนะคะ จะเป็นมีเป็นข้าวกล้องนวลละออตาบูเชอร์
อันนี้คือเป็นข้าวดอยละ
ค่ะ
ติดติดโลโก้การค้า ปลอดสารพิษจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่เป็นออร์แกนิกจริงๆนะคะ
ต้องช่วยกันอุดหนุนนะคะ ดีต่อสุขภาพ
อุดหนุนนะคะ
จากยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เข้าใจเข้าถึงพัฒนา เชื่อมร้อยด้วยงานพัฒนาชุมชน ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทย ในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันนี้คือจุดแข็งเสริมสร้างยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวตามวิถีไทยของประเทศ ที่จะนำพาคนไทยสามารถก้าวไปสู่ตลาดการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ที่มีจุดเด่นของความเป็นเอกลักษณ์ไทยนำรายได้เข้าประเทศได้อย่างยั่งยืน และวันนี้นะคะผลแห่งการพัฒนาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้ขยายผลต่อยอดมาสู่ราษฎรชาวแม่ฮ่องสอน ได้มีอาชีพที่มั่นคง ได้มีรายได้ที่ดีในการเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างมั่นคง เหนืออื่นใดค่ะ นั่นคือประสบนิกรของพระองค์ ร่วมกันรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตดั้งเดิมของชนเผ่าชาติพันธุ์ อันเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวแม่ฮ่องสอนได้อย่างมั่นคงและสวยงามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ